<coughs> วันที่ วันที่สิบวันที่สามเตี่ยเดือนแปด เอาเมื่อวานวันพัฒนากับหมานปันไปแม่หมอนหมานสุแม่หมอหมานสุมือเลยว่ะเมื่อวานนี่ก็หมานเอา ผู้ใดมักเขายังตามเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มื้อนี้ห้าน้อย ห้าน้อยเคยว่ามันสิไปออกลาวสตาร์น้ำเคยไปเสียงลาวสตาร์แล้วนี่มื้อนี้คอยเอา เอาเบิ่ง เอา มักกะตามเมื่อคืนฝันอย่างเดียวฝันว่ายายมาหาฝันว่ายายมาหายายบอกว่า เอาเงินห้าพันให้ลุงไว้ค่าค่าอะไรก็ไม่รู้เนาะนี่ฝันเนาะ นี่ฝันเห็นยายเลยนี่ยายอายุแปดสิบยายเสียไปนานแล้วนะ อันนี้คือความฝันอันนี้ฝันคือความฝันคือความฝันนะพี่น้องเนาะ วันนี้เลขคอยคิดออกมาได้ป่ะนี่ ความฝันเราจะไปใส่ได้ดีแต่บัดนี้ <coughs> อันน้อยได้ป่ะนี่เอาความฝันสำคัญมันต้องมาแยกเมื่อวานนี่ ให้ลาวพัฒนาเข้าหมดทั้งน้อยทั้งลาวเลยเนาะโอ้ยเก้าศูนย์ก็ไปออกน้อยอีกเห็นว่าความฝันเดี๋ยวเลขเมื่อวานเลขคำนวณไม่เข้านะ ผิดอย่างละแต้มค่อยว่ามันจะมาห้าห้าสี่สี่มันจะมาห้าห้า มันมาห้าห้า เข้าเลขฝันหมดเลยเมื่อวานเข้าเลขฝันเนาะ เมื่อคืนฝันเห็นยาย คนเฒ่าก็เป็นศูนย์ตายไปแล้วเป็นแปดศูนย์อายุแปดสิบปี ฝันเห็นยายเนาะเอาเสียเอาไปใส่อันใดก็เอาไปใส่ด้วยพี่น้องนี่อันนี้ความฝัน ใช่ไหมแต่เลขคำนวณให้ตามสูตรนั้นน่ะตาม หน่วยพิเศษเนี่ย ปกติ แล้วก็ วี เนี่ย เลขฝันกับตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยสองตัวนี่เอา <coughs> ว่ามันจะมาเป็น ตัวหนึ่งเนาะ ไม่ปกติที่มาตัวไหน นี่เถยยันมันมาน้อยปกติอันตัวนี้ เนาะ อันนี้ยันมันมาน้อยปกติอันที่ฝันเนี่ย น้อยวีอะไรน้อยวีมาตัวนี้ น้อยมีจะมาตัวนี้ ถ้ามานะ ถ้ามานะ <coughs> น้อยวี ถ้าเลขเบิ้ลจะเป็น ถ้าเลขเบิ้ลฝากไว้นะกันเบิ้ลเนี่ย เมื่อวานนี่เนาะมีให้เบิ้ลซีซี ถ้าจะเบิ้ลกันเบิ้ลเลขไว้สองตัวนี้กันเลขเบิ้ลไว้ มันจะเบิ้ลตัวนี้มีโอกาสเบิ้ลสี่สี่เจ็ดเจ็ด <coughs> มีโอกาสเบิ้ลตัวนี้ ฝันแค่สองตัวแล้วพี่น้องนี่ ฝันแค่สองตัวนี่แหละ แต่ว่านี่ข่อยไปเสี่ยงลาวสตาร์ป่ะ ข่อยตัวนี้ไปเสี่ยงลาวสตาร์ข่อยเบิ่งมันว่ามันสิออกลาวสตาร์นำนี่นี่ เอา <coughs> หมานมื้อละน้อยกับพ่อข่อยมื้อละสี่บาท เอารอบเดียวถ้าถือรอบเดียวข่อยก็เซาเด้ ข่อยประมาณหลายรอบเมื่อวานนี่ข่อยเอาตั้งแต่ลาวพัฒนาอันเดียว พอแต่มันออกไอ้ฮานอยแล้วโอ้ไปลาวสนาลาวพัฒนาบ่น้อบ่น้อบ่น้อว่ะ ไปยังไปลาวพัฒนาว่ะเมื่อวานว่ะ เลขที่เลขที่ซื้อเสียงลาวพัฒนามาออกฮานอยหมดเลยเมื่อวาน วันเลขที่เสียงลาวพัฒนามันมาออกฮานอยเบิด บัดกับไม่ยังไปลาวพัฒนาอยู่เออก็ยังว่าดีเมื่อวานนี้ ก็ยังได้อยู่สี่บาทเสี่ยงรอบเดียวเมื่อวานเสี่ยงรอบเดียว อันนี้ใครจะชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะจ๊ะมันเป็นเพียงแนวทาง อ่า ความฝันของแม่หมอล่ะ อ่าเซนที่การคำนวณหรือว่าการสับไพ่ <coughs> นะ ว่ามันจะมา ข้าพเจ้าแบ่งปันผู้อื่นก็ขอให้ข้าพเจ้าได้โชคด้วย นะแต่ข้าพเจ้าเอาตัวนี้ไปเสียงลาวสตาร์ แล้วก็ตัวนี้ไปเสียงลาวสตาร์ เนี่ย ไปเสียงลาวสตาร์แต่ผู้ใดอยากเสี่ยงตามก็เสี่ยงผู้ใดอยากเสี่ยงตามก็บ่ต้องเสี่ยงมันเป็นเพียงแนวทางขอให้โชคขอให้ปังขอให้มันหมานทุกคนที่เข้ามาชมคลิปก็ขอให้มันหมาน ไปน้ำกันพี่น้องโชคดีมีตังสุผู้สุคน อืมเอานี่แหละ เอาถ้าใครมักกะจังเอาตามคันใครบ่มักกะจังบ่เอาตามเอา มักก็เอาตามบ่มักก็บ่ต้องเอาตามอืม <coughs> ช่วยโชคดีมีตัง